เรียกได้ว่าได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะครับสำหรับชุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ส่งต่อให้กับน้องธิดาลาวนะครับศิลปินดาวรุ่งจากสปปลาว ซึ่งล่าสุดครับทุกคนน้องได้สวมชุดนี้ขึ้นเวทีร้องเพลงนะครับหาก เอฟ ซี แฟนคลับยังจำได้เป็นชุดที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใส่ถ่ายทำ เอ็ม วี นางฟ้าหน้าฮ้านนั่นเองครับซึ่งเพลงดังกล่าวเนี่ยก็ทะลุหลายล้านวิวไปแล้วนะครับน้องธิดาลาวครับทุกคนได้สวมชุดนี้ท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องที่เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับรวมถึงขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีน้ำใจครับทุกคนแบ่งปันชุดต่างๆให้กับน้องธิดาลาวได้สวมใส่ขึ้นเวทีนะครับอย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีน้ำใจอยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอบแทนสังคมรวมถึงน้องๆเด็กๆที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่นะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อมีโอกาสนะครับน้องก็พร้อมที่จะสนับสนุนอย่างน้องธิดาลาวเองครับทุกคนที่ได้ชุดได้ของเล่นได้รองเท้าจากพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปและน้องก็ทำให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ต่อยอดความสำเร็จต่อยอดความฝันของตัวเองนั่นก็คือการร้องเพลงนั่นเองครับและคนที่ปลื้มใจมากๆที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น เอฟ ซี แฟนคลับหรอกนะครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรู้จักแบ่งปันนะครับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านเนาะในทุกๆฤดูกาลเนี่ยจะตัดชุดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเป็นเกือบร้อยชุดเลยนะแต่ละฤดูกาลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าน้องมีการสวมใส่ชุดไม่ซ้ำครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็โตขึ้นแล้วก็พอโตขึ้นแล้วเนี่ยชุดก็สวมไม่ได้ใช่ไหมครับน้องก็จะเอาไปแจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นสมาชิกในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองรวมถึงน้องๆศิลปินรุ่นใหม่ครับทุกคนที่ชื่นชอบอุ๋งอิ๋งหรือว่ามองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะนำชุดที่น้องเคยสวมใส่นะครับไปมอบให้กับน้องๆเหล่านี้และน้องก็จะขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่เสมอเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัดชุดให้กับน้องได้สวมใส่ในทุกๆฤดูกาลนั่นเองนะครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยภูมิใจในตัวน้องมากๆนั่นเองนะครับเนาะมีหลายชุดด้วยกันครับที่น้องธิดาลาวเนี่ยได้สวมใส่ไปแล้วเนาะทุกคนอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีเป็นชุดสีม่วงนะครับซึ่งพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เคยใส่ขึ้นโชว์เช่นเดียวกันครับมารอบนี้ครับทุกคนน้องก็สวมเป็นชุดสีชมพูนะครับที่พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสวมถ่ายทำ เอ็ม วี นางฟ้าหน้าฮ้านนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นชุดสีน้ำเงินแบบนี้เห็นไหมครับทุกคนถ้าเปรียบเทียบเนี่ยน้องธิดาลาวคือตัวเล็กมากๆอุ๋งอิ๋งคือตัวใหญ่ขึ้นมากๆแต่ชุดสีน้ำเงินที่น้องได้สวมใส่เนี่ยก็ใส่ได้พอดีเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนาะอุ๋งอิ๋งคือโตเร็วมากๆนะครับทุกคนแล้วก็นะเป็นไอดอลให้กับน้องๆหลายๆคนมากๆครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าบรรยากาศที่ธิดาลาวแล้วก็ครูภูศรีวิไลเนี่ยได้มาที่บ้านของน้องก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็ยังจดจำได้ดีนะครับน้องก็ต้องบอกว่าเก่งมากๆสำหรับธิดาลาวเนาะทุกคนเป็นศิลปินชาวสปปลาวซึ่งตอนนี้กำลังเป็นดาวรุ่งเลยคนสปปลาวเนี่ยชื่นชอบน้องมากๆด้วยเอกลักษณ์การร้องเพลงนะครับที่โดดเด่นนะครับแล้วก็รวมถึง story เรื่องราวของน้องด้วยนะครับทุกคนที่เป็นเด็กสู้ชีวิตนั่นเองนะครับหลายคนก็รู้สึกว่าชื่นชอบน้องมากๆแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่น้องเนี่ยไป ถวายความอาลัยเนาะทุกคนให้กับสมเด็จพระพันปีหลวงก็ถือได้ว่าเป็นกระแสแล้วก็ได้ออกข่าวในพระราชสำนักด้วยในช่วงนั้นนั่นเองครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องธิดาลาวนะครับก็ขอให้สู้ๆบนเส้นทางนี้ก็แล้วกันนะทุกคนก็ถือว่าน้องทั้งคู่มีความฝันเหมือนกันอย่างธิดาลาวเองก็มีความฝันเนาะอยากจะมาเป็นหมอลำอยากจะเป็นศิลปินที่โด่งดังเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็เลยมาหาเนาะทุกคนแล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จัดเตรียมเห็นไหมครับชุดด้านหลังนี่คือพี่อุ๋งอิ๋งคือเตรียมไว้ให้น้องนะครับทุกคนแล้วก็มีการขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วนะครับก่อนที่จะมามอบให้กับน้องธิดาลาวนั่นเองครับส่วนในวงเนี่ยน้องก็มอบให้หลายคนนะไม่ว่าจะเป็นน้องวันใหม่อนันตยารวมถึงน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งก็เคยนำไปมอบให้แล้วนั่นเองครับคลิปนี้ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ฟังเพลงหยัง
หอบฝันมาหนังงานค่ะ
อ๋อฟังอ๋อบ่ฟังหมอลำบ่
สาวซ้ำน้อย
เอ้า
สาวซ้ำน้อยอะไรนะว่าผมไป
เนาะ
เอา
ฮักบ่
สาวสำน้อยค่อยหา
เอ้ย
ไปฮัดมาเด้อวันที่สามสิบ
เออ
เตยก่อนนี้นี่เตยฟังเด้อ
ยืนวะ
ค่ะ
หนูร้องได้หรือยังอ่ะสามสามร้อย
หนูร้องได้นะคะตั้งแต่อยู่ลาว
เห
คุณอ่ะ
ตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าภูหนูก็เลยร้องได้
รอเอา เออไหนลองสิลองสิลองดูสิ
แต่พี่อุ๋งอิงต้องขึ้นก่อนค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าต้องขึ้นยังไง
เอา <laughs> มีการไอ้เอ่ยผ้ามาเลย
โอ้ ให้เอ่ยผ้าว่า เอาให้เอ่ยว่าก่อน
เอาบ่
เออ
หัวใจต่อลอกาบกะบ่ฮอน้อน้อยบ่ซ้อนว้าวอีหลีน้องนี่ยังอ่อน สู่สิซ้อนแฟนน้องบ่มีไผประสงค์สร้าง ทางหักความนางมาโลดเด้อพี่ อย่าลมลวงหลอก
อย่าลมลวงหล่อให้หลงว่าจีคันหักอีหลี ทางพี่ถ้าอยู
เอาล่ำมาเท่านี้
ป๊าด
่
เออ
เอา
ตื้อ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 
เดี๋ยวนะ
เออเอาดนตรีพอมา
ไม่ดนตรี
อ่ะ
เอาดนตรี
จวดเลยติ
ต้องคุบให้ทันนะทีนี้เริ่มคุบแล้วลิงเขาเริ่มเข้ารังลิงลิงเริ่มเข้ารังแล้ว
อ่าล่ำได้ป่ะนี่ ได้กะให้เกิดขึ้นก่อนนั่นวะ
ค่ะ
ละฟ้าเอ้ยสร้างบ่อยู่จองเอาคู่มาใจเอ้ย
ละผมเป็นสาวพางพายใหญ่ขึ้นมาคะหนึ่งสู่ลาผู้สิสู้บ่มีจอยเออ
เฮ้
เอาต่อ
ย
ต่อ
ตื้อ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 
ดนตรีกับพ่อให้เขาเล่นนี่สิเฮ็ดเอาเบิดได้เลย โอ้ยเจ้าก็สิศิลปินเดียวโพด เดี๋ยวไปให้อาจารย์เพิ่นเล่นแหน่
เอา
เอา
โอ้ย โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องไก่กำไฟเวียงจันทน์หัวใจนางลำพันนางมียอด
สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่สร้างบ่ตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แหล่แววเวิร์ลึกลง
สร้างบ่ตอน ผัวดอกอม
ลองว่าได้จริงเลย
คุณพี่น้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องบ่ตีดอกอายเข้าใจเจ้าหักนางเลื่อนรูปร่างกำลังพังไม่เดินเลื่อนรูปร่างกำลังพังไม่เดินสาวสาวน้อยลำเพลินเอินหาแฟนซ้อน ยังอ่อน
ยังอ่อนความฮักหลายๆเป็นสาวขึ้นไหมเจ็บบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยเจ็บปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกังกอเจ็บปอดไอ้ซ้อยเสมออ้อยกังกอยานพ่อยานแม่เพิ่นด่าหัวใจอีหลายังว่องยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นเป่งเซ็งหัวใจยังแดงสิบอกว่าชมพูหัวใจยังแดงสิบอกว่าชมพู
ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยอุ้ยเกิดกับลง
โยนไม่เลยเลยเลยข้ามฟังน้องลอง โยนไมค์มาเอื้อยช็อตเลย
มันเหียน
คันอยู่น้ำกันนี่ก็คือว่าร้องเองเล่นเองเลยบ่ต้องมีดนตรีทั้งเอื้อยทั้งน้องเอื้อยสิตีกลองให้
ตะลิ่งได้เขาแล้วนะครับ
เอา
เอา
เสียงยังไง
กูเขินนะคะนั่งวิดีโอข้างหลัง
โอ้เอฟซีตัวจริง